สวัสดีครับอาจารย์ศราวุฒิครับ
สวัสดีครับคุณว่าท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์ออกตัวเสมอว่าไม่ชำนาญอาเซียน แต่รอบนี้ดูเหมือนอาเซียน จะกลายเป็นตะวันออกกลางใหม่ครับอาจารย์ครับ อาจารย์ประเมินให้หน่อยครับ
คือขณะนี้สถานการณ์ในในตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะก็เป็นสถานการณ์ที่ยังไม่นิ่งนะครับ
อือหือ
มันเป็น เรื่องที่เราคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อ
ครับ
ทั้งในอาเซียนของเราแล้วก็ในระดับโลก
โลก ครับ
นะครับ
ครับ
สถานการณ์ที่ผมว่านั้นเนี่ยก็คือเรื่องของดินแดนฉนวนกาซา
อือฮึอือฮึ
เป็นสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานมา สองปีเกือบจะสองปีแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ในบางช่วงบางเวลาคุณวาดก็คงจะติดตามนะครับสถานการณ์มันยกระดับ
ครับ อืมอืม
นะฮะมันเกือบที่จะเข้าสู่สงครามในระดับภูมิภาคนะฮะแต่ว่า
อืม ครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เห็นสถานการณ์ที่มันจะยกระดับไปถึงขั้นนั้น
ฮึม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 
นะครับแต่ว่าก็ก็เสี่ยงนะที่จะ ถูกยกระดับและจะกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาคที่จะสร้างผลกระทบกว้างขวาง
ฮึมฮึมฮึม
นะครับวันนี้เรากำลัง พูดถึง หลายประเด็นที่มันเป็นข่าวช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณวาดครับ
ที่ผ่านมาครับครับ ครับ
เรื่องที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่องของคำว่า Greater Israel
อืม
นะฮะ คือเป็นคำที่ จริงๆแล้วเราเคยได้ยินได้ฟังกันมานานแล้ว
ครับ
นะแต่ว่าในยุคก่อนสมัยก่อนเนี่ยเราก็คิดว่าเออมันเป็นแนวคิดในลักษณะที่เป็น conspiracy theory
อ่า เป็นเหมือน
นะฮะ
ทฤษฎีสมคบคิดพูดกันไป
เป็น ทฤษฎี สมคบคิดนะฮะ
อืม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 
วางแผนว่าจะมีการขยายดินแดนนะฮะออกไปยังดินแดนต่างๆทั่วภูมิภาคตะวันออกกลางนับตั้งแต่ทางใต้ของประเทศตุรกีไปจนถึงประเทศอิรักเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับนั่นแหละ ครับอืม
จะกลายเป็นรัฐใหญ่ของของประเทศอิสราเอลในอนาคตนะเพราะว่ามันเป็นแผนการที่ขบวนการไซออนิสต์ได้คิดไว้เรียบร้อยแล้วนะในลักษณะอย่างนี้นะฮะแต่ว่า
ค่ะ ครับ อืม
ปรากฏว่าในปัจจุบันเนี่ย มันเห็นร่องรอยความจริงที่มันเป็นเรื่องของแนวคิด Greater Israel โดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณวาดครับ
ครับ
ทางเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลก็ออกมาเปิดเผยชัดเจนว่าวันนี้ภารกิจพันธกิจสำคัญของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของ Greater Israel
ครับ
นะการขยายประเทศอิสราเอลให้มันครอบคลุมดินแดนประวัติศาสตร์ของอิสราเอลในอดีตที่ผ่านมา
อืม
คำว่า Greater Israel เนี่ยน่าสนใจนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ด้วย
ห้า
นะฮะ ในลักษณะที่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้มอบดินแดน
อืม
ส่วนที่เป็นดินแดนคานาอัน
ครับ
ดินแดนประวัติศาสตร์ของของชาวยิวเนี่ยนะฮะให้กับให้กับชาวยิวแต่ว่าการมอบให้ในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยมันแตกต่างกับบริบทในยุคนี้
ครับ
นะในยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นบริบทที่มันยังไม่เกิดรัฐชาติขึ้นมานะฮะมันเป็นลักษณะของการ การ ให้รางวัลกับชุมชนที่ภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้า
อือฮึ อือฮึ
นะฮะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยพอมันเกิดรัฐชาติสมัยใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะไอ
อืม
concept นี้จะใช้ได้อยู่หรือไม่นะฮะแล้วก็มันจะเอ่อมันจะได้รับการตอบรับจากประชาคมโลกอย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าขบวนการไซออนิสต์ซึ่งเป็นพรรคการเมืองฝ่ายขวาจัดของอิสราเอลเนี่ย
ห้า ครับ ครับ อืม
ก็พยายามที่จะเอาแนวคิด ตรงนี้ขึ้นมา apply ใช้
ห้า
นะฮะกับยุครัฐชาติสมัยใหม่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอดีต นะเป็นเรื่อง หลักการคำสอนในพระคัมภีร์เนี่ยก็ถูกหยิบมาใช้ในทางการเมือง
ครับ
นะในในในรัฐบาล ยุคขวาจัดของประเทศอิสราเอลนะในการพยายามที่จะ
ฮะ
ทำให้เกิดรัฐอิสราเอลที่มันใหญ่กว่า
ที่มีอยู่ตอนนี้
ดินแดนอิสราเอลในปัจจุบัน
อืมอืม ครับครับ
นะครับคือถ้าคุณวาดย้อนกลับไป ดูแถลงการหรือการอธิบายของเนทันยาฮูในในเวทีสหประชาชาติ
ครับ
เมื่อไม่กี่ปีก่อนนี้เนี่ยนะฮะก็จะเห็นชัดเจนว่าเขาพยายามที่จะกางแผนที่ให้พวกเราดูว่า
อืม
ประเทศอิสราเอลเนี่ย มันมีขนาดขอบเขตประมาณไหน นะฮะซึ่งมันมันไปไกลมากมันครอบคลุมหลายดินแดน
ฮะ ฮะฮะ
นะซึ่งมันตรงกับ
ครับ
ตรงกับเรื่องของ Greater Israel นะฮะคือไล่ตั้งแต่ประเทศโน่นนะฮะทางใต้ของตุรกีมาที่เลบานอนมาจอร์แดนมาประเทศอิรักหรือบางสายเนี่ยบอกว่ามันไปไกลถึงบางส่วนของประเทศซาอุดิอาระเบีย
อืมครับ เออ
ตรงที่เขากำลังสร้างไอ้โครงการโครงการนีโอมหรือว่า The Line แถวนั้นเนี่ยนะฮะโอ้โหชัดเจนมากเลย
ฮะ ฮะ ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราจึงเห็นสถานการณ์ในดินแดนปาเลสไตน์ในกาซาเนี่ยเป็นไปในทิศทางนั้นคุณวาดครับเราเห็น
ครับ
เอ่อเราเห็นอิสราเอลเนี่ยได้เข้าไป ยึดครองในภาคใต้ของเลบานอน
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ในเลบานอนส่วนทางภาคใต้กองกำลังทหารของอิสราเอลก็ยังคงอยู่ ลงมาอีกนิดหนึ่งในประเทศซีเรีย นะครับ
ครับ
นับตั้งแต่หลังยุคของบาชาร์อัลอาซาดเนี่ยกองกำลังของอิสราเอลได้เข้ามา ลุกล้ำ ยึดครองเหนือมากกว่าดินแดนโกลานไฮ
อืม
โกลานไฮซึ่งเคยเป็นของซีเรียเนี่ย
ฮะ
เอ่อตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอิสราเอลแล้วนะฮะแต่มันก็มีโกลันไฮอีกส่วนหนึ่งที่ยังเป็นของซีเรียอยู่
ฮะ ครับ
อิสราเอลเข้ามารุกแล้วนะแล้วก็ลุกเข้ามาเรื่อยๆใกล้กับกรุงดามัสกัส
ฮะ
ในชานเมืองดามัสกัส
อืม ครับ
นะครับในประเทศอิรักเอ่อเราก็เห็นอิทธิพลของพวกเคิร์ดซึ่งเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาและมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับอิสราเอล
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้แผนที่ของตะวันออกกลางมันกำลังปรับเปลี่ยนไปใหม่มันจะเป็นไปในลักษณะที่มันเป็นไปตามนโยบายของประเทศอิสราเอลนะแต่ว่าปัญหาอุปสรรคสำคัญขณะนี้เนี่ยผมคิดว่ามันคือมันคือดินแดนฉนวนกาซาและก็เวสต์แบงค์ที่
อืม อืม อ่า
ที่เอ่ออย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องพยายามที่จะทำให้ดินแดนส่วนตรงนี้เนี่ย
ครับ
ปลอดจากผู้คนชาวปาเลสไตน์หรือทำให้ปาเลสไตน์เนี่ยอ่อนแอที่สุดในลักษณะที่ไม่สามารถที่จะขึ้นมาเรียกร้องความเป็นรัฐได้
อืม ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับเมื่อไม่กี่วันมานี้วัดก็เห็นว่าเขาประกาศว่าเขาอยากจะไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากกาซาซึ่งเป็นเรื่องที่เราเคยคุยค้างกันไว้ก็คือก็คือสอดคล้องไปกับที่คุณทรัมป์เราเข้าใจว่าเขาพูดเล่นๆไอ้เจ้าริเวล่าแห่งตะวันออกกลางปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยพอมันไปประกอบกับแผนที่เรียกว่า Greater Israel อย่างที่อาจารย์ว่ากรุณาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเอาประวัติศาสตร์มากล่าวอ้างเพื่อจะขยายดินแดนออกไปอาจารย์ครับเราจะขีดเส้นพักข้อนี้ไว้ก่อนเราเข้าใจตามที่อาจารย์อธิบายแล้วมันเริ่มเห็นจริงไม่ได้เป็น conspiracy theory อย่างที่หลายคนอ้างว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีสมคบคิดพูดกันไปอย่างนั้นเองมันไม่ใช่ละมันเริ่มเป็นจริงและจากการประกาศอาจารย์ครับถ้าเรามองตะวันออกกลางเนี่ยมันเป็นมันเป็นพื้นที่ที่ทะเลาะกันเรื่องเขตแดนสมัยโบราณในขณะเดียวกันมันก็มีนิกายทางศาสนาและความแตกแยกกันเองมหาอำนาจที่อยู่ในภูมิภาคกันเองแต่พอไปตั้งอิสราเอลเข้ามามันกลายเป็นมีภัยอื่นคุกคามเข้ามาเขาเคยรวมตัวกันพยายามจะขับไล่พยายามจะขับไล่อิสราเอลแต่ว่าสุดท้ายก็มีมหาอำนาจเข้ามาร่วมกันแล้วกลายเป็นพื้นที่ที่กลายเป็นสงครามตัวแทนมีทั้ง state และมีทั้ง non state actor เนี่ยรวมสุมกันอยู่ในเรื่องนี้และที่สำคัญมากอาจารย์ครับคือว่าอยากจะให้อาจารย์กรุณาขยายเพราะว่าเดี๋ยวจะเทียบวกกลับมาที่ที่ที่บริเวณอาเซียนนิดเดียว คือ การเอาการเมืองระดับภูมิภาคหรือว่าประวัติศาสตร์ เรื่องเขตแดนดินแดนความภูมิใจของชาติพันธุ์เนี่ย มาอ้างเพื่อจะ เพื่อจะแก้ปัญหาการเมืองภายในของตัวเองสำหรับเนทันยาฮูมันก็เกิดขึ้นไปด้วยเพราะว่าเราเองก็วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยในข้อนี้เอาไว้หลายครั้งจนถึงนาทีนี้ข้อการเมืองภายในของอิสราเอลเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับเอ่อเรื่องที่คุณวาดได้ได้เอ่อหยิบยกประเด็นนี้มาพูดเนี่ยนะผมคิดว่ามันสำคัญนะแล้วมันก็เป็นทุกที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ย
ครับ
เอ่อและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจาะจงไปที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของการพยายามที่จะปลุกกระแสชาตินิยม
ครับ ฮะ
นะฮะเอ่อเมื่อใดก็ตามที่เอ่อประเทศ เอ่อเอ่อมีลักษณะของ เอ่อการที่ผู้นำหรือกลุ่มผู้นำนั้นเนี่ย
ครับ
กระแส ความนิยมตกต่ำลงเนี่ยนะฮะเขาก็พยายามที่จะใช้
ตก อืม
เรื่องของชาตินิยมเข้ามา เข้ามาเข้ามาเสริมนะครับ
ครับ
เราเห็นชัดเจน กรณีของพรรคขวาจัดของของประเทศอิสราเอลเนี่ยนะฮะคือพรรคลิคุดเนี่ย
ฮะ ครับ ห้า
ผมคิดว่าตอนหลังเนี่ย คะแนนนิยมของพรรคลิคุดเนี่ยน้อยลง
ครับ
นะเราดูได้จากการที่ เขาพยายามที่จะฟอร์มรัฐบาลขึ้นมาหลังการเลือกตั้ง
ฮะ
นะฮะแต่ว่าปรากฏว่าใช้เวลานานมากเลยนะเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะ ได้เสียงสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
นะของรัฐสภา นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า คะแนนนิยมของพรรคลิคุดตอนหลังเนี่ยมันมันไม่ได้รับการตอบรับมากนักจากจากประชาชนคนประเทศอิสราเอลแล้วไหลจะเป็นเรื่องของการคอร์รัปชัน
ครับ
นะ คดีที่กำลังเนทันยาฮูกำลังถูกถูกดำเนินการอยู่ นะเรื่องของการพยายามที่จะ ล้มระบบยุติธรรมกระบวนการตุลาการในประเทศอิสราเอล
อืม
นะฮะก่อนหน้าที่มันจะเกิดเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลาปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมคิดว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อมันเกิดเหตุการณ์วันที่เจ็ดเนี่ยมันจึงทำให้เนทันยาฮูได้จังหวะ ได้โอกาสในการที่จะดึงกระแสชาตินิยม
ฮะ
มาสนับสนุนความ ความตกต่ำทางการเมืองของตัวเองนะครับเราก็แล้วเราก็เห็นชัดเจนว่า
อืม ความนิยมครับ
ในดินแดนในสงครามฉนวนกาซาเนี่ยนะฮะมันไม่หยุดสักทีหนึ่ง
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
มันดำเนินต่อไปเรื่อยๆทั้งๆที่ มหาอำนาจ หลายชาติก็ออกมากดดันนะสหรัฐอเมริกาเองก็ไม่ได้พอใจมากนักกับการที่อิสราเอลกระทำการอย่างนั้นอันเนื่องมาจากว่าสหรัฐอเมริกาเองก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของภาพลักษณ์
ฮะ
นะฮะประชาคมโลกในโลกที่สามนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะต่อต้านสงครามนี้อย่างหนักรวมถึงคนในภายในของประเทศอิสราเอลด้วยนะที่เป็นญาติของตัวประกัน
อืมครับ
ที่เป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านหรือแม้แต่กองทัพ
ห้า
กองทัพของอิสราเอลเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็ไม่เห็นด้วยกับเนทันยาฮูในการทำสงครามแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าโพลส่วนใหญ่ในประเทศ
ครับ
ประชาชนคนในประเทศเนี่ยนะส่วนใหญ่เห็นว่าเนทันยาฮู เอ่อเอ่อ มีความชอบธรรมในการดำเนินการทำสงครามเพื่อที่จะ จัดการกับกลุ่มฮามาสให้ราบคาบ
ครับ อืม
อันนี้คือคนส่วนใหญ่ฮะนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจึงทำให้เนทันยาฮูได้โอกาสในการพยายามที่จะทำให้ คะแนนนิยม ของตัวเองเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะฮะ
อือฮึอืม
คือตราบใดถ้าเมื่อใดก็ตามที่ประชาชนคนอิสราเอลจำนวนมากไม่ ไม่ต้องการสงครามและต้องการหยุดยั้งสงครามผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ นะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ย
อ่า
เเราเห็นชัดเจนว่าเนทันยาฮูพยายามที่จะใช้กระแสทางการเมืองเพื่อเป็นประโยชน์ กับตนเอง นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ในประเทศอิสราเอลไม่ใช่เรื่องใหม่ฮะ
ครับ
เมื่อใดก็ตามที่ ที่มันมีปัญหาทางการเมืองภายในเนี่ยนะฮะผู้นำหรือผู้ปกครองของอิสราเอลก็จะใช้เรื่องการต่อสู้ในดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเมือง
อื
นะฮะแต่ว่ายุคนี้จะหนักหนาสาหัสมากกว่าในยุคของเนทันยาฮูเนี่ยนะฮะ
ม ครับ ครับ ครับครับอาจารย์ครับคือ ที่เราคือว่าเนี่ยรบกวนอาจารย์สราวุธเรียนสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ยมายาวนานเพื่อจะให้ตะวันออกกลางเนี่ยเป็นต้นแบบความขัดแย้งที่เข้าใจยากที่สุดแล้วและอาจารย์สราวุธก็กรุณาอธิบายจนเราเห็นภาพชัด มากเหลือเกินก็คือ ความที่นักการเมืองของเขาและประชาชนของเขาเมื่อมีเหตุการณ์แบบอย่างที่เล่ามาเนี่ยเขาใช้ไอ้ความเป็นชาตินิยมสร้างขึ้นมาจากการที่ความขัดแย้งจากตำราโบราณ ทางด้านศาสนาและชาติพันธุ์ต่างๆการไปตั้งประเทศประวัติศาสตร์รวมกันแล้วก็แล้วก็สร้างแรงนิยมแต่อาจารย์ครับสุดท้ายเนี่ยมันมีสองส่วนที่สำคัญที่สุดคือประชาชนอย่างที่อาจารย์บอกกับสองคือชาติมหาอำนาจที่เข้ามาร่วมกันในตะวันออกกลางในบ้านเราขอขอผมขอเทียบนิดเดียวแต่เดี๋ยวจะกลับไปถามอาจารย์เพื่อจะคลี่คลายเรื่องราวเหล่านี้ไปด้วยกันได้ก็คือบทบาทของชาติมหาอำนาจในเมืองในเมืองอาเซียนเนี่ยอาจจะไม่เข้มข้นแบ่งฝ่ายเหมือนกับในตะวันออกกลางกับประชาชนชาวเขมรเนี่ยดูเหมือนฮุนเซนอาจารย์พูดถึงคุณเนทันยาฮูเมื่อสักครู่ถ้าเปลี่ยนชื่อเนทันยาฮูเป็นฮุนเซนนี่ใกล้กันมากเลยฮะอาจารย์คือเขาใช้ความชาตินิยมเนี่ยมามามาเรียกเรตติ้งซึ่งก็แต่ก่อนก็จะมีพรรคฟุนซินเป็กจะเป็นสมรังสีแล้วก็ต้องขับออกไปอยู่นอกประเทศแล้วกลายเป็นพรรคฮุนเซนพรรคเดียวแต่ประชาชนก็ เริ่มที่จะไม่ไหวแต่ว่าก็ดึงเอาความชาตินิยมกลับมาอาจารย์ครับประชาชนของอิสราเอลจนถึงนาทีนี้เขายังอยู่ดีกินดีกันไหมคือถ้าเขาต้องการยุติสงครามมันจะยุติได้ขณะเดียวกันถ้าชาติมหาอำนาจถอนมือออกก็จะยุติได้เช่นกันในสองส่วนนี้จนถึงนาทีนี้อิสราเอลเป็นยังไงครับประชาชนเป็นยังไงฮะอาจารย์
ถ้าดูโพลส่วนใหญ่เนี่ย ประชาชนยังสนับสนุนให้เนทันยาฮูทำสงครามนะแต่ว่าก็แน่นอนนะฮะว่ามันมีอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วย
โอ้ยังสำเร็จอืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มี มีความใกล้ชิดกับญาติของตัวประกัน
อ่า
หรือแม้แต่กองทัพเองที่ที่มองว่าการเข้าไปยึดครองดินแดนฉนวนกาซา
ครับ
ขณะนี้เนี่ยมันไม่เป็นผลดีในระยะยาวต่อประเทศอิสราเอล
ครับ
เพราะว่าอิสราเอลเคยเคยเข้าไปยึดในกาซาแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกต่อต้านตลอดมาจนกระทั่งต้องถอนตัวออกมาในปี สองพันห้า นะครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยปัญหาก็คือว่า เนทันยาฮูถ้าหากว่าหยุดสงครามในกาซาแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะมีสถานะอย่างไรนะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้สำคัญ
อ่า ฮะ
คือคือเขาเองต้องการที่จะ อยู่รอดทางการเมืองได้
ครับ
นะไม่ใช่พอจบสงครามแล้วเนี่ยถูกเช็คบิล
เออไม่รู้จะไปอยู่ไหนเลยอาจารย์ในโลกไม่มีที่ให้อยู่แล้วโอ้ตายแน่
ถูกเช็คบิล ล้มล้มเหลวในเรื่องของเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลา
ห้าครับ
นะมีคดีติดตัว
ครับใช่
นะครับแล้วก็ยังมียังมีเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่เขาต้องการที่จะ ยุบเลิก
ครับ
นะฮะปฏิรูประบบตุลาการอะไรต่างๆที่มันเป็นชะงัก
อืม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  เรื่องเก่าค้างอยู่อืมครับครับ
ติดหลังเขาอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันถึงทำให้การยุติสงครามในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ย
มันไม่เกิดขึ้นอืม
มันเป็นไปได้ยากนะมันมันแตกต่างกับกรณีของกัมพูชา
ครับกับบ้านเราง่ายกว่าเยอะว่าอย่างนั้นครับ
กัมพูชาเนี่ยเราเราทราบชัดเจนว่า
ครับ
ฮุนเซนใช้พยายามที่จะใช้ใช้กระแสชาตินิยมขึ้นมา
อืมอืม
ช่วยเหลือลูกชาย
ใช่
นะที่ที่คะแนนนิยมตกต่ำมาก
ครับ ครับ
และไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนคนคนในกัมพูชา
ครับ
แต่ว่ากรณีของอิสราเอลเนี่ย ด้วยความที่ประเทศของเขาเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาโดยการที่เข้าไปยึดครองดินแดนของคนอื่นเขา
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจึงมีความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจะลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์เอาดินแดนตรงนั้นคืนมานะเพราะฉะนั้นประชาชนคนส่วนใหญ่
อืม ใช่อาจารย์
ในประเทศอิสราเอลเนี่ยตอนหลังเนี่ยก็ไปไปทางขวา
ฮ่าฮ่า
เหมือนกับพรรคการเมืองของประเทศอิสราเอลมันจึงเป็นเรื่องที่จบได้ยากมากในกรณีของปาเลสไตน์
ครับครับ ใช่ฮะอาจารย์คือ
เนี่ยกาซาครับ
ครับตะวันออกกลางซับซ้อนกว่าอาเซียนมากซับซ้อนกว่าหลายเท่านะฮะอาจารย์แต่ว่าถ้าเราเข้าใจตรงนั้นเราก็จะทำให้เราเห็นเรื่องของเราเนี่ยไม่ได้ยากเลยอาจารย์และเพื่อนเราคนไทยเราก็ไม่เคยทวงสิทธิ์เขมรซึ่งมันเคยเป็นบ้านเมืองของเราเนาะ <laughs> เราเป็นคนนิสัยดีอาจารย์เรานิสัยดีจริงๆอาจารย์ผมขอคำถามสุดท้ายแถมหลังจากวิทยุไปนิดนึงแล้วผมจะเอามาเสียงมาเปิดในท่อนต่อไปนะครับอาจารย์บทบาทของชาติมหาอำนาจกับ
ครับใช่ใช่
อิสราเอลตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปไหมหรือยังยึดมั่นถือมั่นอยู่คุณทรัมป์ก็ไม่ได้หันหลังกลับด้านอะไรกับที่นั่นเลยทุกอย่างยังยังเหมือนเดิมอาจารย์อาจารย์ประเมินชาติมหาอำนาจกับอิสราเอลแล้วกาซาหรือตะวันออกกลางยังไงฮะตอนนี้ฮะสุดท้ายแล้วครับ
สหรัฐอเมริกา ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนโยบายอะไรยังคงให้การสนับสนุนเนทันยาฮู
อืม ไม่เปลี่ยนไปเลย อืม ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของทรัมป์
ครับ
นะเหมือนกับทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาก็ให้ความสำคัญกับอิสราเอลเป็นเป็นประเทศลำดับแรกนะฮะเรียกว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าทรัมป์ให้ความสำคัญกับ America First
ครับ
แต่วันวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเห็นชัดเจนว่าทรัมป์ให้ความสำคัญกับอิสราเอล First มากกว่า
อา <chuckles>
นะครับ อันนี้ประการประการแรกซึ่งซึ่งเอ่อเราค่อนข้างที่จะสรุปได้เพราะว่าสงครามกาซาขณะนี้เนี่ยทรัมป์ไม่ได้มีทีท่าที่จะให้อิสราเอลเนี่ยยุติสงครามทั้งๆที่มันเกิดวิกฤตมนุษยธรรมร้ายแรง
ครับ ครับ อือ ๆ ๆ
แล้วก็มีร่วมกันในการในการทำให้คนกาซาเนี่ยอดอาหาร
ครับ
ตายด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งก็คือชาติยุโรปตะวันตกซึ่งเป็นพันธมิตรกับอิสราเอลตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาตอนนี้ท่าทีเริ่มเปลี่ยน
ครับ ครับ
นะฮะ ฝรั่งเศสแคนาดา หรือแม้แต่อังกฤษเนี่ยจะให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์
อืม
ในเวทีสหประชาชาติในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะฮะถ้าหากว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยสามชาติเหล่านี้เนี่ยก็จะให้การให้การยอมรับรัฐปาเลสไตน์แต่ว่า
ครับ
ประเด็นก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามประเทศนี้ซึ่งใหญ่มากเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านั้นในการที่จะหยุดสงครามในดินแดนฉนวนกาซา
อืม ๆ ครับ
นะอย่างเช่นตัดความสัมพันธ์กับอิสราเอล
อือ ๆๆเข้าใจ
แบนเรื่องของการส่งอาวุธการตัด ตัดความสัมพันธ์ทางการค้าอะไรต่างๆเหล่านี้เขามีเครื่องมือเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเขาไม่เลือกใช้เขาไปเลือกใช้เรื่องของการยอมรับรัฐปาเลสไตน์
ครับๆ ค่ะ อืม อาครับๆ
นะและผมคิดว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของสัญลักษณ์มากกว่าเพราะว่าจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยคุณวาดครับมีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดประเทศแล้วที่ให้การยอมรับรัฐปาเลสไตน์
ครับ อืมอือ ๆ ๆ
ในเวทีสหประชาชาติในในในสมัชชาใหญ่
เป็นประเทศครับ ครับ
นะแต่ว่ามันก็ไม่มีผลอะไรในในในพื้นที่ฮะ
อา ครับ ๆ
ปาเลสไตน์ก็ยังคง ถูกยึดครอง
อา
อิสราเอลก็ยังคง ขยายนิคมชาวยิวในเวสต์แบงก์
อือ ๆ ๆ
ล่าสุดเราก็เห็นข่าวนะครับในกาซาก็ถูกปิดล้อมในลักษณะอย่างนั้นมันไม่สามารถที่จะเป็นรัฐขึ้นมาได้
ครับๆห้า ยาว ครับๆ
แน่นอนมันอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การทูตหมายความว่ารัฐบาลปาเลสไตน์อาจจะเคลื่อนไหวภายนอกประเทศได้เข้าไปมีความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆที่ให้การรับรอง
อือฮึ ครับ
ไปเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติหมายถึงองค์การชำนาญการต่างๆขององค์การสหประชาชาติ
ครับ
อย่างเช่น ไอ ซี ซี ไอ ซี เจ อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ครับ ครับ
แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักนะครับอันนี้ประเด็นประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองผมคิดว่าสำคัญก็คือว่าทำไม
ค่ะ
ตะวันตกจึงให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์โดยช่วยมหาอำนาจอย่างอังกฤษแคนาดาฝรั่งเศส
ครับ
นะผมคิดว่าเป็นเพราะว่า ขณะนี้อิสราเอลได้ก้าวข้ามเส้นแดงที่สำคัญ
อืม
นั่นก็คือการประกาศ การ approve จาก
Greater อิสราเอลอืม
การ approve จากรัฐสภาของอิสราเอลในในช่วงที่ผ่านมาไม่ใช่รัฐสภาครม.ความมั่นคงของอิสราเอลที่ผ่านมาครับคุณวาดครับว่า
อ่า ครับครับ
เขาจะเข้ามายึดครองแบบเต็มรูปแบบในดินแดนฉนวนกาซา
นี่แหละ อืม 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 ครับ
นะฮะตรงนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาประเทศพันธมิตรตะวันตกของอิสราเอลเนี่ยประกาศมาตลอดว่าเขาสนับสนุนเรื่องของ
ครับ
two state solution
ห้า ครับ ครับ
นะฮะการที่อิสราเอลยึด เข้ามายึดกาซาแล้วขยายนิคมชาวยิวออกไปเรื่อยๆในในเวสต์แบงก์เนี่ย
อืม อืมอืม
รัฐปาเลสไตน์จะอยู่ตรงไหน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอิสราเอลกำลังทำลายแนวทางที่ประชาคมโลกให้การยอมรับเรื่อง two state solution กับมือของตัวเอง
เข้าใจ
ในในอดีตเนี่ยชาติตะวันตกที่เป็นพันธมิตรกับอิสราเอลอาจจะอ้างบอกว่าเออไม่สามารถที่จะทำอะไรอิสราเอลได้ทั้งทั้งที่อิสราเอลละเมิดสิทธิของชาวปาเลสไตน์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าไปกดดันอิสราเอลเนี่ยท้ายที่สุดอิสราเอลจะทำลายไอ้แผน two state solution
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าเอ่ออิสราเอลทำลายไปเรียบร้อยแล้วผ่านการยึดครองผ่านการขยายนิคมชาวยิว
อืมอืม
ผ่านการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆอะไรอย่างที่เราเห็นนะเพราะฉะนั้นวันนี้ชาติยุโรปจึง
ครับ
จึงเปลี่ยนท่าทีไปนะแล้วก็จะให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ก็ตามแต่ว่ามันก็มีนัยยะทางการเมืองพอสมควรแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือประชาชนคนยุโรปเองเนี่ยนะฮะผมคิดว่าวันนี้เราเห็นชัดเจนว่าออกมาสงครามออกมาสนับสนุนปาเลสไตน์มากยิ่งขึ้นทั้งองค์กรเคลื่อนไหวทางด้านสิทธิมนุษยชนประชาชน
อ่า เข้าใจ
แล้วก็ หน่วยงานต่างๆที่มีอยู่ในยุโรปเยอะมากที่ออกมาเคลื่อนไหวไม่สามารถทนเห็นได้ต่อวิกฤตมนุษยธรรม
อืม ที่เกิดขึ้น
การที่คนปาเลสไตน์อดอาหารตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ในกาซา อืมครับครับครับ ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ คือเรามองเรื่อง เรื่องในตะวันออกกลางร้ายจริงๆ ร้ายกาจกับ กับมนุษย์และกับโลกใบนี้ที่สุดในโลก และก็ในประวัติศาสตร์โลกก็ว่าได้ ในยุคสมัยใหม่หรือยุคโบราณก็ตาม เดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามเรื่องนี้กันต่อไป ขอบพระคุณอาจารย์ศราวุฒิที่สละเวลาเสมอครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ